สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้กันอีกเลยค่ะ ต้นไม้วันนี้ของเรานะคะ เราจะพามาชมบอนสีค่ะ บอนสีตัวนี้หายากมากแล้วนะคะเพื่อนๆ ในท้องตลาดไม่ค่อยมีแล้วค่ะ เขาชื่อว่านางเสือดาวค่ะ เรามาดูที่ลักษณะใบของเขากันเลยนะคะ ใบของเขานะคะจะเป็นพื้นสีเขียวนะคะ ออกจะเป็นเขียวอ่อนด้วยซ้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีลายจุดนะคะ ลายจุดสีชมพูนะคะ กระจายทั่วใบนะคะ ทั้งจุดเล็กและจุดใหญ่นะคะ กระจายเป็นสีชมพูเต็มใบเลยนะคะ ส่วนกระดูกใบนะคะ กระดูกใบจะไม่เด่นชัดนะคะ จะเรียบกับใบกับพื้นใบเลยนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆสีสวยมากเลยค่ะ สีชมพูนะคะ จะตัดกับสีเขียวอ่อนๆนะคะ บนใบของเขาค่ะ ต้นนี้นะคะ ยังเป็นต้นลูกอยู่นะคะเพื่อนๆ ยังไม่โตเต็มที่นะคะ พอเขาโตเต็มที่นะคะ เขาก็จะสวยมากกว่านี้ค่ะ สีก็จะเริ่มแจ่มมากกว่านี้นะคะ ค่ะ ส่วนลำต้นนะคะ ส่วนลำต้นจะเป็นออกสีเขียวนะคะ ต้นของนางเสือดาวนะคะ ลำต้นจะเป็นสีเขียว เพื่อนๆเห็นสะดือและหูใบไหมคะ สะดือก็จะออกเป็นสีเดียวกับกระดูกใบเลยนะคะ ส่วนหูใบนะคะก็จะยาวนะคะ ก็จะยาวลึกนะคะ จะไม่ป้านนะคะ จะยาวลึกค่ะ ต้นนี้นะคะเพิ่งแทงหลอดมาได้1หลอดนี่แหละค่ะ และกำลังจะแทงออกมาอีก1นะคะ เราก็เลยรีบเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนเลยค่ะ นางเสือดาวนะคะ ชื่อก็เพราะนะคะ ใบก็สวยค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองสะสมกันดูนะคะ ต้นบอนสีนะคะ เป็นไม้ใบราชินีแห่งไม้ใบนะคะ สีใบของเขาจะสวยสะดุดตาแต่ละต้นเลยนะคะ ก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปในแต่ละต้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆรักบอนสีนะคะ ลองหามาสะสมดูนะคะ ใครที่รักต้นไม้ก็สะสมได้นะคะ เพราะเป็นประเภทไม้ที่ฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ บอนสีปลูกง่ายนะคะ แล้วก็สีสันทำให้เรามีความสุขไปอีกแบบหนึ่งด้วยค่ะ เพราะสีแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้เริ่มหายากนะคะเพื่อนๆ ถ้าบ้านใครมีนะคะ ถ้าเขาแทงหลอดมาหรือแตกยอดออกมานะคะ แยกเอาไว้เลยนะคะ แยกไว้ขยายไว้หลายๆต้นเลยนะคะ เอาเก็บไว้สะสมดูนะคะ หรือไม่ก็มีใครต้องการนะคะ เราก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเกิดบอนสีเรามีเยอะนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ บอนสีนะคะ นางเสือดาวค่ะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ